สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาเก็บนี่เลย สุดยอดดาบล่าเทพเจ้านะฮะ เอาไว้ฆ่าไอ้พวกสายศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย <laughs> นี่ แล้วก็ชุดมังสาที่ใส่อยู่นะครับ ดูเพรียวกว่าชุด เอ่อ ชุดลิสีดวง เออ นี่เราอยู่ที่หอคอยประทานพรนะฮะ หลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ได้สำเร็จนะฮะ ตกตายไปหลายรอบ ตังหายไปเพียบ ก็จะเจอกับพรนะครับ แล้วเราก็ลงมาด้านล่างนะฮะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปด้านบนเราด้านบนนะครับ เราก็จะไปเก็บรูนนั่นเองนะฮะ ตัวนะ เรียกเพื่อนแต่เราไม่เรียกนะฮะ ตรงจุดนี้จะมีให้ลงนะครับ แน่นอนว่าเราพบความเสียวกันอีกแล้ว สำหรับท่านที่ชอบความเสียวยินดีนะฮะ ยินดีเข้าสู่ Elden Ring เสียวไส้ นะครับอ๋อไม่ใช่กลไกนะฮะ แอดก็ไม่เคยมานะครับที่นี่ไม่ได้มีคู่มือไม่ได้มีอะไรส่องเอาอย่างเดียวนะฮะ จะไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่คิดว่า <laughs> ตรงไหนดีละทีนี้ ตรงนั้นหรอ ใช่หรอ ไกลนะ คิดว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ คิดว่าต้องเดินริมผาตรงนั้นนะ ริมกำแพงแน่นอนนะ มีทางลงนะครับ ถ้าโดดไปก็คือเด้งสมอเด้นะครับ ปั๊ม ลงไม่สุดนะครับ งานเข้าแล้วครับ สูงเหลือเกิน แล้วมันก็ยังลงได้ฮะ ตรงนี้ไม่ได้ถูกทำให้ตายนะครับ บางทีเนาะ ลงใกล้ๆตายเฉย ลงไกลๆไม่ตาย อย่างอันเนี้ยถามหน่อย สูงนะ สูงนะ อืม ตรงนี้น่าจะคนเขียนเกมเขาน่าจะ กำหนดให้ผู้เล่นใหม่สามารถมาได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันผู้เล่นใหม่สามารถ เข้าถึงนะฮะ โดยไม่ต้องผ่านอะไรมากมายนะครับ นี่แล้วตรงนี้พระเจ้าจอร์จ ให้เห็ดมาหน่อยเดียว <laughs> เกือบจะตก โอ้ยแค่โดดลงมาก็ เสียวขาแล้วครับ ขออนุญาตใช้ความเร็วนะที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะกระโดดแต่ละสเต็ปนี่ เสียวไส้ตลอดนะครับเพิ่งเราจะต้องกระโดดไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ เฮ้ย ลงมาแต่ละทีนี่แบบ ฟิฟอ้าวคุณน้อง อ้าว แล้วก็ถึงด้วย แล้วนี่ใครให้แกมาเฝ้าตรงนั้นไม่ทราบ แล้วแกจะไปขี้ไปเยี่ยวได้ไง เขาลงมาตรงนี้ต่อนะครับ เออ เห็นแววไหม ยังไม่เห็นเลยมาครึ่งทางไหม ไม่รู้ครับ คราวนี้ก็พาเราขึ้นไปอีก เพื่อ อุตส่าห์ลงมายังพาขึ้นไปนะฮะ อ๋อ อ๋อ มีอะไรตรงนั้นด้วยแวบๆ เห็นไหม มีวึ้งๆด้วย แต่ถามว่าไปได้ไหม ไปยังไง วึ้งๆตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ก็แข็งโป๊กนะฮะ เดี๋ยวลองเทสเดินไปตรงนี้ดูนะครับ ดีไหม ลงไปต่อนะครับ ไม่รู้ขึ้นมาทำไม ลงไปแล้วก็ ไปตรงนู้นนะฮะเชิงหินตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ แต่ มีลงได้เหรอตรงนี้จริงเหรอ เอาจริงดิโคตรสูงอะ แต่มันเหมือนมีลมเลยเนาะไอ้นั่นน่ะ จริงมันน่าจะแบบโอ้โหนี่คือโคตรสูงนะเนี่ย ยังลงไปได้เนาะ อ่านี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการพาลงนะลิฟต์พาลงนะครับ แล้วแล้วเราก็ลงแล้วก็เก็บของไม่หมดด้วยนะฮะอะไรก็ไม่รู้รีบลงมาดีกว่านะเราจะไปฆ่ามังสากันนะครับ เราไม่สนใจสิ่งใดแล้วไปฆ่ามังสา แป้งแป้งนะมีพระขาวอยู่นะครับ พระขาวเฝ้าอยู่นะครับ พระขาวก็ได้ของดีนะ ได้เพิงขาวนะครับ เราจะเข้าไปเลยนะ ตรงนี้เราก็ได้เตรียมแล้วนะครับแล้วเราก็เอาน้องมาช่วยนะครับเพราะว่าเราอยากจะดูเขาต่อสู้นานๆนะเราก็ไม่อยากจะรังแกน้องมังสานะครับ นี่ฮะสเต็ปล่าเนื้อเท่านั้นนะฮะที่เราจะ ดูได้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนได้ด้วยโอ้โหต้องช่วยน้องบ้างนะใจดำ เอาละแฟบเจอไปหน่อยนึง โอ้ย มีระเบิดโอ้ยลูฟี่ด้วยโอ้ยนี่เน่ มาซี่มาซี่คว้างมาเหรอหลบนะฮะ มันเป็นลูฟี่ได้ด้วยนะครับ ขวดตัวไปเลยซับอ้าว อ้าวตายแล้วฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับเพราะว่าเลเวลผมเยอะเกินไปนะฮะ ได้หมวกคลุมฮะสาวกมังสาเทพแล้วก็เสื้อนะครับ แล้วก็กำไลครับแล้วก็กางเกงนะครับ เราก็จะใส่เลยเห็นไหมฮะ ถามว่าดีไหม <laughs> ไม่ดีครับ แต่ใครเห็นครั้งแรกก็คงแบบโอ้โหนี่แม่ง ชุดเทพเจ้า แน่นอนจะไปตีเทพเจ้ามาแน่ๆเลยถึงได้ชุดนี้ไม่ใช่ฮะไอ้พวกนักล่ามังสาเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเดินตรงไปนะฮะประตูเปิดแล้วตรงนี้ก็จะมีหีบสมบัตินะฮะนั่นคือดาบในตำนาน มันคือดาบนักล่าเทพเจ้านะครับ เอาไว้ฆ่าบอสตัวสุดท้ายเลยแหละตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ดาบนี้เป็นยังไงนะฮะ ดาบนี้น้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถือว่าหนักมากนะฮะ แล้วก็ใช้ค่า เอฟ พี ที่ สิบสอง นะครับ มีเพลิงอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นดาบเพลิงนั่นเองนะครับ แต่น่าจะเป็นเพลิงดำนะครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์ของราชินีดวงตารัตติกาลนะ ผู้นำเหล่าสาวกมังสาเทพในอดีต ผู้พ่ายให้มาลิเกตนะครับ เพลิงทมิฬที่เหล่าสาวกใช้ ถือกำเนิดจากดาบเล่มนี้ โอ้โห ทักษะต่อสู้เฉพาะเพลิงทมิฬนะฮะ ราชินีนะครับ จุดเพลิงทมิฬของเหล่านักล่าเทพเจ้า บนตัวดาบเพื่อฟาดฟัน กดปุ่มเพื่อโจมตีเพิ่มได้ฮะ เพลิงทมิฬจะลด เอช พี ต่อเนื่อง อีกพักใหญ่นะครับ ใครที่โดนก็จะลดไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะนะฮะ ก็ นี่เราจะไปลองกันเลยนะครับ นี่ที่เดิมฮะ ฟ้าบ แก เป็นคนที่ตายบ่อยที่สุด แกทำประกันไว้บ้างไหม เออไม่ได้ทำเลยฮะ ผมทำแต่แอมเวย์อ๋องั้นไปไกลๆเลย โอ้ย เป่าเรียกเพื่อนมาเลยฮะ เราต้องการแบบดูรัศมีของเขา ดูความแบบ ซาบซ่า โอ้โห รู้สึกโดนแทงแล้วก็ไม่ได้สะเทือนนะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักดาบเลยมาสำหรับระดับ สิบเจ็ด เลยนะครับ แต่บางจังหวะก็เจ็บนะฮะ หรือว่ามันจะมันจะเป็นจังหวะสะสมมาก็ได้นะฮะ ว่าไงน้อง จะรีบไปไหน รู้จักดาบล่าเทพเจ้าบ้างไหม โอ้ยสะเทือนนะฮะ โอ้ย โอ้ย อย่า อย่า อย่าทำพี่นะครับ อย่าทำพี่ อย่าทำพี่นะครับ อย่าทำพี่เรียบร้อยนอนหงายเก่งไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนนะที่อุตส่าห์เข้ามา subscribe ถึงแม้ว่า ทุกวันทุกวันนี้จะได้ subscribe น้อยนิด แล้วก็การติดตามก็กดไลค์อะไรก็มีบ้างนะครับ ก็ยังทำอยู่นะฮะ ก็เป็นแหล่งความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเอาไปใช้ดีไหม อยากได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็มาเก็บได้นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างหัวหน้าไป skill อะไรยังไงได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ